ค่ะสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะจริงเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่ามันเหมือนโดนไฟช็อตอะค่ะในช่วงเดือนที่ผ่านมาคือจากเดิมที่มันไฟรั่วอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนไฟช็อตไปเลยเมื่อเอ่อเรื่องของการขายเองหรือว่าเรื่องของการที่ลูกค้าเข้าไป visit site เนี่ยมันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะเพราะว่าคนอาจจะด้วยความที่ทุกคนต้องการ social distancing ด้วยความที่ทุกคน work from home แล้วก็ไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในแหล่งชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ walk in เนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็เรื่องของยอดขายมันก็แน่นอนตกลงตามตาม walk in ด้วยนะคะตามลูกค้าที่เข้ามา visit ค่ะ อย่างในช่วงเดือนที่ผ่านมาที่มันมันตกลงเนี่ยนะคะหลายๆหลายๆเจ้าทั้ง developer เองหรือว่าในในส่วนของ consult เองก็มีวิธีการที่พยายามที่จะกระตุ้นยอดขายนะคะผ่านทางออนไลน์มากขึ้นนะคะใน quarter สองเดือนเมษายนนะคะเดือนพฤษภาเราคงจะยัง ยังไม่เห็นอะไรที่ สดใสมากนักนะคะตรงๆปลายปลายพฤษภา lucky นะถ้าหากว่าเรื่องของโควิดมัน release มากขึ้นเราคงจะเห็นอะไรที่ที่ดีขึ้นได้บ้างนะคะใน quarter สองก็คงจะยัง slow อยู่ quarter สามเนี่ยเราคงจะเห็นอะไรที่เริ่ม pick up นะคะเริ่มมีกิจกรรมทางการตลาดมากขึ้นอย่างชัดเจนนะคะนั่นคือครึ่งปีหลังของปีนี้ละส่วน quarter ที่สี่เนี่ยเราก็หวังว่าด้วย ปัจจัยส่วนหนึ่งคือเรื่องของรัฐบาลเองที่อาจจะเข้ามามีมาตรการในการที่จะช่วยเหลือในในตลาดอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้ด้วยเนี่ยก็น่าจะใน quarter ที่สี่เนี่ยเราก็น่าจะเห็นตลาดเริ่ม rebound อย่างอย่างชัดเจนค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วตอนนี้เรื่องของมาตรการมาตรการอสังหาที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อลดค่าโอนนะคะเรื่องของภาษีธุรกิจเฉพาะที่ที่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะอาจจะมีเรื่องของการลดค่าโอนใน sector ที่กว้างมากขึ้นอาจจะครอบคลุมทั้งตลาดยืดระยะเวลาให้ได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าแล้วก็ในส่วนของภาษีธุรกิจเฉพาะเองตรงนี้ก็น่าจะช่วยในในส่วนของผู้กับผู้ประกอบการได้ดีขึ้นด้วยนะคะเรื่องของภาษีอันนั้นคือหลักๆเลยนะคะเรื่องของ ผ่อนปรนเรื่องของ แอล ที วี นะคะพี่ว่าก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าจะช่วย ในเรื่องของตลาดตรงนี้ได้ในในช่วง quarter สาม quarter สี่นะคะ แน่ๆเราได้ซื้อของถูกถ้าคุณพร้อมที่จะซื้อ สิ่งหนึ่งที่พี่พูดเสมอว่าถ้าคุณจะซื้ออะไรคุณแน่ใจว่าคุณพร้อมหรือเปล่าถ้าคุณพร้อมเอ่อตอนนี้เป็นโอกาสของคุณเพราะคุณจะได้ของราคาไม่แพงนะคะคุณจะได้ของที่คุ้มค่านะคะไม่ได้หมายความถึงว่าเราไป กดราคาหรือว่า developer เขาไม่ happy ที่จะขายเขาคิดว่าราคานี้เขาขายก็ยังดีกว่าขายไม่ได้นะคะมันมันก็เป็นจังหวะของของของคนซื้อค่ะว่าถ้าถ้าคุณพร้อมที่จะซื้อก็ก็ซื้อเถอะ ค่ะ บนความเชื่อที่ว่า เราจะเก่งขึ้นนะ <laughs> บนความเชื่อที่ว่าอันอันที่หนึ่งเลยบนความเชื่อว่าทุกคนจะเก่งขึ้น เพราะว่าทุกคนมีมี โดน disrupt มามีการปรับตัวในในแง่ต่างๆเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในธุรกิจเองเนี่ยคนหนึ่งคนจะสามารถทำงานได้หลากหลายมากขึ้นนะคะแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่า พนักงานหรือว่าคนทำงานของเราเนี่ยจะสามารถที่จะ เติบโตหรือว่าสามารถที่จะ survive อยู่ในอยู่ในตลาดที่ก็ต้องยอมรับว่า quarter หน้าคงจะยัง tough อยู่แต่จะสามารถที่จะ survive survive ได้ด้วยศักยภาพของเขาที่เขาทำงานมา มากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำก็คือว่าในช่วงนี้เนื่องจากว่า มันไม่ได้มีกิจกรรมมากนักในการขายเพราะฉะนั้นการ training การให้ความรู้กับพนักงานเรื่องต่างๆเนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้ในส่วนนี้ เด็กสามารถที่จะได้ความรู้ในแง่ต่างๆมากขึ้นและสามารถที่จะนำไปใช้ในการทำงานหลังจากที่ เรื่องทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติได้ดีขึ้นค่ะ ใช่จริงๆพฤติกรรมผู้บริโภคในการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะแบบนิ่งมากขึ้นอยู่กับตัวเองมากขึ้นอยู่ในกฎระเบียบมากขึ้นนะคะรักษาความสะอาดมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะเอาไปพัฒนาสินค้าใหม่ๆนะคะคือคนจะอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็ อยู่ในกฎระเบียบได้ดีขึ้นอันเนี้ยแล้วก็แล้วก็นั่นแหละรักษาความสะอาด product ใหม่ๆน่าจะแบบมีความ คือต้องใส่เรื่องของไฮจีนมากขึ้น ในเรื่องของตลาดต่างชาติเนี่ยพี่มองว่า